สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kickworamet นะครับผมวันนี้เราก็จะพาเจ้าตัวนี้นะครับ CRF นะครับผม300นะครับไปเขาเรียกว่า เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าทำความดีนะครับไม่รู้ว่า จะเฟลหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ดูฝนดูฟ้านะครับ จากผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ประสบภัยเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ พร้อมแล้วนะฮะ Let's go นะครับ ก็ เราจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การขับรถเล่นนะฮะแล้วก็ไปช่วยเหลือคนนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ ช่วยเหลือได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็คือ สมมติเราเห็นอะไรแบบว่าไม่ดีเงี้ยแล้วก็ เช่น ขยะมีขยะอยู่ข้างทางที่แบบ ขวางทางรถนะครับอะไรประมาณนี้เราก็จะเก็บให้นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวทุกคนดูท้ายคลิปแล้วกันนะผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมสำหรับคนที่ อยู่แถวนี้นะฮะ เราก็จะ เขาเรียกว่า เอา เล่นเกมนิดหน่อยนะครับในส่วนของ ท้าย เขาเรียกว่าท้ายคลิปนะฮะเล่นเกมนิดหน่อยครับเกี่ยวกับ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนก็ตามกันไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมดูให้จบคลิปแล้วกันนะว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ก็อยู่ในถนนหลักในส่วนของ เส้นหลักแล้วนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับเราก็จะไปใน ที่ที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เคยไปนะครับเรียกว่าเปิด Google Map ของตัวผมเองนะครับแต่สำหรับบางคนที่เคยไปแล้วก็ ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ทุกคนก็ ดูคลิปผมแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปนี้ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ผมจะระหว่างทางผมก็จะพูดเรื่องของเขาเรียกว่าการชกนะครับเขาเรียกว่า ลักษณะของการ ทำความเร็วรถทำความเร็วสูงๆแล้ว ทำไมหน้าสะบัดหน้าส่ายนะครับเขาเรียกว่าชกลมนะฮะ ภาษาการขี่มอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าชกลม นั่นแหละฮะมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมสำหรับคนที่ คน ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับรถที่ไม่มีการสะบัดนะครับผมที่ขับด้วยความเร็วสูงๆเช่นสมมติอายุตัวอย่างเวฟแล้วกันนะครับผมยกจะได้เห็นภาพง่ายๆถ้าเวฟเนี่ยขับได้120นะใช่ไหมครับเต็มที่ max ของเขาแต่ถ้าเกิดว่าคนไปจูนไปแต่งมาให้ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ140 160อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามัน ก็เรียกว่าความเร็วเกินที่รถมันรับไหวครับมันก็จะเกิดจากเกิดการชกลมนะครับผม
Nope.
มันก็จะส่าย หน้ามันก็จะส่ายตอนใช้ความเร็วสูงๆนะครับวิธีการก็คือ ตอนที่มันส่ายมันจะเป็นลักษณะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ลักษณะส่ายมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยส่ายๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะล้มพับไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนเอาไม่อยู่นะครับผม ส่วนที่เขาแข่งกันทำไมเขา ไม่ชกนะครับตอนที่เขาพวกแข่งกันนะครับเพราะว่าพวกนั้นน่ะมีการหมอบนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมขอที่โล่งๆนิดนึงตอนนี้มันรถเยอะนะเดี๋ยวอันตราย เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปในช่องที่ผมไม่เคยไปนะครับช่องนี้ หาที่รถน้อยๆนิดนึง โอ้โจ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  ไฟเลี้ยว โอเค นะฮะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นะครับชกลมแบบเนี้ยจุดๆหน้าใสๆอย่างเงี้ยสิ่งที่เราควรทำอ่ะเราต้องตั้งสติแล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้านะครับ โน้มตัวด้านหน้าอย่างนี้เลยชิดอย่างนี้เลย แล้วเราก็อย่ากำเขาเรียกว่าอย่ากำแฮนด์แน่นกำหลวมๆ การชกมันก็จะเบาลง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 นะครับแล้วก็สุดท้ายก็หยุด การชกลมได้นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นั่นแหละครับคือ ความรู้เดี๋ยวผมลองเข้าไปในช่องนี้ดีกว่าไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่า ชวบ อ๋อมีที่จอดรถนะฮะ ชุบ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  นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาถึงแล้ว เดี๋ยวดูรถผมจะชัด นี่เป็นไง งดงาม แต่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ ห้ามจักรยานยนต์เข้าแต่เราเดินเข้าไปได้ ชุบ ที่นี่ตอน ช่วง เที่ยงนะไม่ค่อยมีคนฮะ เราก็จะเดินเข้ามา เล่นๆนะฮะ ก็มีคนอยู่บ้างนะครับ แต่คนวันนี้ที่ผมจะทำก็คือผมจะ เอา เรียกว่าเงินซ่อนไว้ในรูนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า คนที่อยู่แถวๆนี้จะเห็นที่ผมทำหรือเปล่านะครับ กลัวจะเห็นจังเลยเดี๋ยวทำเนียนๆก่อนนะครับ ผมมีที่ที่ผมจะ เอาเข้าไปใส่ อันนี้ก็เป็นสนามบอลนะครับ ชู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  ให้ทุกคนมาเตะบอลได้ มีเด็กๆมาเล่นนะฮะ ปีปามจูจูจู นี่ผมเจอแล้วทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมานั่งตรงนี้ ผมจะเอาเงินนะครับใส่ไว้ในรูหินใบนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่ ส่วนนี้ชึบ ทุกคนเห็นไหมครับนี่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะครับผมจะมาดูว่าเงินอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับหรือว่ามีคนเอาไปแล้วนะครับโอเคคอนเทนต์ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยู่รู้ว่า บริเวณนี้นะครับผมจะถ่ายมุมกว้างๆให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ มาเอาเงินตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมอยากให้ คนที่เขาเรียกว่า เอาเงินของผมเนี่ยไปใช้ใน ช่วยเหลือนะครับในส่วนของเงินมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ เอาเงินผมไปทำประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาของลูกหรือว่าอาหาร ข้าวสำหรับ เลี้ยงตัวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับเงินมันก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ซื้อข้าวได้ มื้อถึง2มื้อเลยทีเดียว ตรงนี้ที่ไหนใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่า ก็แอบแวบเข้ามาหยิบ ได้นะฮะผมก็ อนุญาตนะครับผม แต่คอนเทนต์นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่า ผมอยากจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ คอนเทนต์เกี่ยวกับประเภทนี้นะครับนิดหนึ่งเนาะ ถ้าผิดยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะมาดูกันว่าเขาเรียกว่าเงินของผมยังอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปงานต่อนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะขับไปเรื่อยๆนะครับไปเติมน้ำมันนะครับผม ก็ ทุกคนไม่รู้ว่าเติมอะไรกันนะครับผมเติม ปกติเติมแก๊สโซฮอล์95นะครับเพราะว่าการเขาเรียกว่าเครื่องมันจะสะอาดกว่านะครับก็ถนอมอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเติม91อ่ะ เขาบอกว่ามันจะสกปรกกว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ แต่เขาบอกว่าให้พยายามให้ใช้น้ำมันE20 นะครับสำหรับคน รถที่รองรับ E20 ได้นะครับเขาบอกให้ใช้สลับ E20 กับ ตัวของ95 สลับกันบ้างนะครับผม ก็นั่นแหละครับเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ เขาบอกจะทำให้เครื่องยนต์มันสะอาด ถ้าเกิดใครมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเติมน้ำมันนะครับว่าสลับกันได้จะดีไหมหรือว่าเติมอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็ คอมเมนต์ ได้นะคอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะ ส่วนผมรู้มาแค่นี้นะครับก็จะแชร์ให้ดูให้ฟังเฉยๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเติมเป็นอะไร E27 เอ้ย ใช่ไหม E95 E97 แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนปั๊มบางจากมีหรือเปล่าที่นี่นะครับผม ต้นครับที่นี่มีนี่ไหมครับ E97 ปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีมีแต่95ใช่ไหมแล้วที่ไหนมีอ่ะเขาบอกบางจากมีใช่ไหม อ๋อเหรออ๋อโอเคไม่เป็นไรครับของครับ ไม่มีนะครับแต่วันนี้จะต้องเติม E20 สลับแล้วนะครับผมแต่เติมแค่150 บาทพอ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมก็คลิปหน้าเราก็จะไปช่วยเหลืออะไรกันอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับก็คือผมเดี๋ยวที่หน้าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้เงินของเราที่เราซ่อนไว้นะยังอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ